สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ้านสวนวชิราพรมื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนหมากองุ่นพี่น้องบู๊ย บ่ได้เข้ามาโดดเบิ่งดูพี่น้องเกี้ยหมากองุ่น <laughs> ตกเซๆลงมาจังซี่ โอ้ย มาลุกมาขึ้นไปอยู่เทิงๆพุ่น เบิ่งดูล่ะพี่น้อง สอดเข้ามาพุ่น อืมเขี้ยมันตกตัวนี้พี่น้องเบิ่งดู ปล่อยไปตามธรรมชาติจ้า แล้วก็สิมาเอาเขี้ยนี่ขึ้น สะแล่นกระตกแล้วพี่น้อง รอบนี้สิหมากมาบ่เนี่ย บ่ได้หดน้ำเด้เนี่ยพี่น้องปล่อยแล้วจ้าอุ้ยต้นใหญ่เติบแล้วตัวนี้พี่น้อง บ่ได้เข้ามาโดนแล้วจ้าอุ้ยเขี้ย แห้งลงหมดให้มันพุ่นเองในตัวมันโลดบ่ บ่ได้มาพุ่นบ่ได้มาใส่ปุ๋ยเลยดิเนี่ยพี่น้อง ปล่อยตามธรรมชาติคักแน่ มันสิเป็นหมากให้บ่ล่ะ <laughs> ใส่มัดขัดจ้ะมึงต้นนั่น ต้นเป็นแต่ได้กินหมากหลายรอบแล้วดิบ่ทันได้กินหมากจักรอบอยู่จ้ะพี่น้อง อันไว้มะละกาก็ จักเป็นช่วงไหนต้นน่ะคืออ้อยต้อยแอ้แต้แท้ โอ้ยสิได้มาจัดการอยู่พี่น้องจักมืออยู่ แต่งกิ่งเขาก่อนดอกพี่น้องมึงแน่ เพียลงบ่นี่คือจังไหนคือเสือล่า ไม่ปล่อยตามธรรมชาติจ้าบ่ได้มาอั่น พ่นยาบ่ได้มาเอียงให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขา ไอ้คันฟุกก็ถือว่าได้กินหมากไป ข้างก็ว่าสิเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้เฮ็ดใหม่ แล้วจ้าว้ายหนอนตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยพี่น้องว่าชีเมโจได้ตัวบักใหญ่นึงฟก ฟก เอิ้นร้านเมาออกให้ก่อนพี่น้อง บ่สอบมานี่จักเบิดเนี่ย เออ ตัวอย่างเขียวเขียวปื้อเลย พี่น้องบ่ไหวบ่ไหวแบบนี้บ่มักบ่มักผีเสื้อมาไข่ใส่เพราะว่าเปิดอันนี้ไว้งานนี่ก็สิมีนี่เบิ่งทรง โอ้ยอย่าว่าได้อยู่เทิงหัว ฉันไม่เอานะฉันไม่สู้ด้วยนะ ไม่ชอบ <laughs> จี้เมโจได้พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่ง ยอดบักองุ่นโลด กุดกุดกินเงียนนะแม่นโลดนั่น นอนกินมันกินจนอ้วนจนพี่เบิด พุ่นน่ะเคี่ยเท้าขึ้นไปอุ้ย พี่น้องตัวบักเอฟนึง ต้องให้ร้านมาเอาออกให้ ไปอุ้ยตัวใหญ่อีดีพี่น้องเว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา บ่มักแบบนี้ <laughs> มึงเนี่ยเดี๋ยวไปยังเห็นอยู่พี่น้องเฮ้ย ขนคิงลุกเจอแบบนี้ เป็นตาได้กินหมากบ่ โอ้เป็นตาได้กินหมากแท้ เอ้ย ช่างมันเถาะ ปล่อยมันไปซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง มีเวลามาจัดการมัน องุ่นมัน มันทนอยู่เนาะจ้ะ กะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ้านสวนวชิราภรณ์แหน่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ยมีฮอดรังนก มีฮอดลูกนก โอ้ย พี่น้อง เอาขอไว้นี่ละลิโตน มีฮอดไข่รังนกหยังบุนี่ พี่น้อง ฮอดไข่นก